หลายท่านคงเคยรู้จักหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท หรือพระครูประหลัดวชิรโสภณญาณเป็นพระเกจิดังผู้เรืองวิทยาคมแห่งภาคอีสาน พระเกจิดังผู้มีญาณหยั่งรู้ พระเถระผู้มีวัตรปฏิบัติดีเสมอต้นเสมอปลาย มีจิตใจเมตตาสูง เรามาทราบประวัติหลวงปู่มหาศิลาพอสังเขปกัน หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท มีนามเดิมชื่อศิลา นินจันทร์ เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ขึ้นแปดค่ำเดือน สิบเอ็ด ปีละกา เป็นบุตรของนายแก่นและนางน้อยนินจันทร์ บรรพชาเป็นสามเณรเมื่อครั้งอายุ สิบห้า ปี ณ วัดธาตุประดับ และอุปสมบทสังกัดมหานิกายเมื่อปี พศ สองพันห้าร้อยเก้า ณ วัดบูรพาภิราม จังหวัดร้อยเอ็ด โดยพระสิริวุฒิเมธีเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดสมัยนั้น หลวงปู่พระมหาศิลาศึกษาปริยัติอย่างมุ่งมั่น จนสอบได้นักธรรมชั้นเอกและปริญญาธรรมหกประโยครับพัดปริญญากับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสิบห้า ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม และได้รับหน้าที่เป็นพระอาจารย์สอนที่โรงเรียนวัดนิคมคณาราม จังหวัดร้อยเอ็ดและรับหน้าที่เป็นพระที่สวดปฏิโมกข์ในการลงอุโบสถของคณะสงฆ์ตลอดมา เมื่อแตกฉานด้านปริยัติแล้ว หลวงปู่พระมหาศิลาได้จาริกแสวงบุญปลีกวิเวกไปหลายจังหวัด เช่น จังหวัดอุดร จังหวัดหนองคาย จังหวัดชัยภูมิ ได้เดินธุดงค์ป่าณภูเขาอำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย สู่ภูเขาควาย สปป.ลาว ในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เดินทางไปกับหลวงพ่อบ้านชาติ วัดบ้านชาติ จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งปัจจุบันมรณภาพแล้ว ได้พบกับครูบาอาจารย์มากมาย เช่น หลวงปู่ทองมาถาวโล หลวงปู่มหาบุญมี สิรินทโล หลวงปู่ลี กุลสนทโล และเป็นสหธรรมิกกับครูบาอาจารย์หลายรูป เช่น หลวงพ่อสมานธรรมลักขิตโต หลวงปู่หนู อินทวันโน หลวงปู่สมสิทธิ์ลักขิสีโล หลวงปู่ล้อม ศีลสังวโล หลวงปู่พระมหาศิลาได้ร่ำเรียนวิปัสสนาและเรียนอักษรธรรมลาว และอ่านหนังสือจากใบลานอีสานได้อย่างแตกฉาน และได้ศึกษาคัมภีร์ใบลาน สายสมเด็จลุนจากสปป.ลาวหลายฉบับ ศึกษาจนแตกฉาน ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นมา หลวงปู่พระมหาศิลาได้ปลีกวิเวกหลายที่ ไม่ว่าจะเป็นป่าช้าร้างหลายแห่ง จนหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดโพธิ์ศรีสะอาด ซึ่งเคารพนับถือท่านมาก ได้กราบนิมนต์ท่านมาจำพรรษาที่วัด โดยหลวงปู่ประสงค์จะปลีกวิเวกณสวนสงฆ์บ้านแก่เปะ เหล่าศิษยานุศิษย์จึงร่วมกันสร้างกุฏิถวาย หลวงปู่ศิลาได้จำพรรษาตลอดมา และพระธรรมรัตนดิลก เจ้าวาดวัดสุทัศน์เทพวราราม ได้มีความเลื่อมใสในองค์หลวงปู่ ได้นิมนต์ท่านขึ้นไปร่วมงานพุทธาภิเษกพระกริ่งวัดสุทัศน์ และหลายๆวัดในภาคอีสานจะกราบอาราธนาหลวงปู่ไปร่วมปรกแทบทุกงาน เนื่องจากเหล่าศิษยานุศิษย์ได้ประจักษ์แก่สายตาเรื่องพุทธคม วัดปฏิบัติ ความเมตตา ความสันโดษ และเรื่องญาณอย่างรู้ที่ท่านสามารถล่วงรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าอย่างน่าอัศจรรย์ ปัจจุบันท่านหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท เปรียญธรรมหกประโยค วัดโพศรีสะอาด บ้านแกเปะ ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ ท่านมีอายุ เจ็ดสิบเก้า ปี ปีปัจจุบันพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด